ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องกันครับผม อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้แอดจะพา เอฟ ซี มา ติดตามสาวลาวกันพี่น้องเนาะติดตามสาวลาวนะครับ ลาวพัฒนาของ อ่าเซียนหนองคายกันนะครับผม อ่าเซียนหนองคาย อ่าเซียนหนองคายไปจังไดเนาะเซียนหนองคายงวดที่แล้วแอดบ่ได้ลงกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เอามาลงกันนะครับ ฉะนั้นแล้วขอโทษขออภัยหลายนะครับ เพราะว่า อ่าค่า ยุ่งกับงาน อ่า อ่ารัฐบาลไทยกันอยู่พี่น้องเอาเมื่อนี้มาเบิ่งกันพี่น้องวัน วันศุกร์แล้วครับพี่น้องวันศุกร์นะครับวันศุกร์นะครับ อ่ะวันศุกร์นะครับ เขียนตัวยังไงจักหน่อย ศุกร์ นะครับศุกร์ ศุกร์ที่ห้าพี่น้องที่ครับผมศุกร์ที่ห้า คอคอนะครับผม หกหกกันนะครับ หกหกกันนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับ ลาวนะครับผม ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องที่ครับผม ลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนา นะครับผม เซียนหนองคายพี่น้องที่ครับผม เซียนหนองคายอ่ะนอหนูพี่น้องเนาะลืมไป หนองคาย อ่ะเซียนหนองคายเด้อพี่น้องที่ครับผม เซียนหนองคายนะครับผม อาเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาครับบ่ได้เอามาลงกันนะพี่น้องเนาะเอาต่อไปนี้แอดจะบ่ใครให้ขาดกันนะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนหนองคาย เอาท่านที่เขามาแล้วนะครับผมก็คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ นะครับคือขอดูเถอะเนาะแอด ครับขอครับผม แอดนานาอยู่ <laughs> ฉะนั้นก็ขอนะครับพี่น้องขอจาก เอฟ ซี กันนะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม นะอย่าสิดูดปูดดูดปูดเอาแต่ตัวเลขได้นะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวตัวแอดนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ อ่ากับเซียนหนองคายลาวพัฒนากันเมื่อนี้ อ่ามาเบิ่งกันนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลา นะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลา วิ่งรูดบนล่างพี่น้อง อ่ะ วิ่งนะครับ วิ่งรูดบนล่างนะครับ บนล่าง นะครับ อ่ะบนล่าง นะครับผม นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งรูดบนล่างนะครับ บนล่างของเซียนหนองคายวิ่งที่ตัวไหน นะครับ ให้วิ่งสาม นะครับผม สามกับสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งรูดสามกับสี่นะครับ สามกับสี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับเซียนหนองคาย นะครับ เซียนหนองคายวิ่งสามกับสี่ อ่ะนะครับบนล่างไปรวดพี่น้องซี่ครับผมบนล่าง นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับมีหลักสิบหลักหน่วยพร้อมพี่น้อง หลักสิบนะครับ หลักสิบก็มีสอง มีสาม มีสี่นะครับ มีสามมีสี่ อ่ะหลักหน่วย ก็มีหก มีเจ็ด มีแปดนะพี่น้องพี่ครับผม สิบหน่วยนะครับผม นี่คือหลักสิบ สิบก็มี สองสามสี่ หน่วยก็มีหกเจ็ดแปดนะครับ นี่คือสิบหน่วยเด้อ พี่น้องที่ของลาวพัฒนาของเซียนหนองคาย อ่านะครับผม เซียนหนองคายนะครับ ขอบคุญกับคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อที่กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนะครับผม ว่าสิเป็นเก้าแปดพารวย อ่าพอแหล่พารวยกันนะครับแล้วก็ชัยพารวย ทั้งหมดสามช่องกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม อ่าท่านที่หาบ่เห็นก็เข้าไปใน YouTube แล้วก็กดพิมพ์นะครับพิมพ์เข้าไป อ่าพ่อก็ไปเอาบ่ต้อง เก้าแปดพารวยสุดตัวเนาะ แล้วก็จะดีดขึ้นให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้กดได้กดแชร์กดติดตาม แนวทางกันนะครับบ่หรือจะเป็นพ่อแหล่ก็ย่านะครับพี่น้องพ่อแหล่ก็ตามกดเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า พ่อแหล่พารวย Channel นะครับผมจะขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันโดยพี่น้อง เอากับอีกช่องหนึ่งของไส้พารวยกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เขามาแล้วขอนะครับผมขอ ขอหนานด้านรถพี่น้องเนาะ ขอแบบว่าอาย ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สินะพี่น้อง เป็นอย่างคือขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่น้องก็คงจะ อ่ะ ขอบใจนะพี่น้องเอาขอบคุณในไลน์ที่ กดไลค์กดแชร์กันคือหมายความว่าถ้าบ่กดไลค์กดแชร์นี่แอดบ่มีเงินค่าน้ำมันเสร็จแล้วพี่น้อง ถ้าหลุดปุดปุดไปแล้วเลยบาดนี้แอดก็จะนั่งว่าแวะๆอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ฉะนั้นแล้วเอา กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้มีอ่า ค่าน้ำมูกน้ำมันไปติดตามหาคลิปหาข่าวกันนะครับ เอาแอดจะเอาโดนไหนนะครับจะดีล่าไหนนะครับผม ฝ้าวแน่พระท่านว่าอ่ะ มาเบิ่งกันครับพี่น้องบัดที่นี่ จับคู่นะครับ จับคู่ ก็มีสี่ นะครับสี่หก นะครับสี่เจ็ดนะครับผม สี่แปดนะครับ นี่ครับ ที่นี่สามนะครับผม สามหกนะครับ สามเจ็ดนะครับ สามแปดนะครับ นี่พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะค่าสองนะครับผมสองหกคือเก่าเลยพี่น้อง สองหก นะครับ สองเจ็ดนะครับผมสองเจ็ด และสองแปดนะครับ สองแปดนี่ครับผม เซียนหนองคาย <coughs> วิ่งสามกับสี่นะครับ สามกับสี่กันเน้นที่ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด นะครับ สามหกสามเจ็ดสามแปดนะครับพี่น้องที่นี่นะครับ เอาฉะนั้นแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้ ของวันศุกร์ ที่ห้าพฤษภาคมนะครับกับลาวพัฒนา ของเซียนหนองคายนะครับผมฝั่งโขงคุณพี่น้อง เซียนหนองคายจากฝั่งโขงกันนะครับ ฝั่งโขงที่ อ่าถ้าเป็นภาษาลาวกับฝั่งของนะพี่น้องอ่ะฝั่งของ นะครับ โอ้ยพอจะว่าลาวกับว่าเป็นนักแอดเพราะว่าเด้อย่าบอกถั่ว <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผมไปพิจารณาเบิ่งชอบบ่ ถ้าชอบก็เอานะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านหรือ อ่าบ่ชอบที่เซียนหนองคายเจาะคู่อาจับคู่ให้ หามาจับใส่สามกับสี่ก็ได้พี่น้อง แล้วแต่หรือจะหรือจะรูดสามรูดสี่ ก็แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี จะ อ่าเอาวิเคราะห์เอานะครับพี่น้องเนาะ เอาสุดท้ายท้ายคลิปนี้นะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ปังๆกันกับลาวพัฒนา ของวันที่ห้าพฤษภาคม กับเซียนหนองคายครับผม